เทศบาลนครนครราชสีมานะคะจัดกิจกรรมรณรงค์คัดกรอง Kick Off ค้นหาผู้ติดเชื้อ HIV โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ วัณโรค ไวรัสตับอักเสบ B และ C เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ระหว่างวันที่ 25-26 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมา นายสุวัฒน์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานพร้อมด้วยนายสามารถสุวรรณมณี ปลัดจังหวัดนครราชสีมา นายแพทย์สุผล ตติยนันทพร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา นายแพทย์ทวีชัยวิษณุโยธิน ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 นครราชสีมา นายประเสริฐบุญชัยสุข นายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา เข้าร่วมในการจัดกิจกรรมรณรงค์ตรวจคัดกรอง Kick Off ค้นหาผู้ติดเชื้อ HIV โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ วัณโรค ไวรัสตับอักเสบ B และ C เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ระหว่างวันที่ 25-26 กรกฎาคม 2567 โดยรัฐบาลได้กำหนดจัดโครงการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือโครงการ 10 คลองสวยน้ำใสคนไทยมีสุข ที่สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาต่อยอด แนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการสร้างประโยชน์สร้างความสุขและสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชน โดย1ใน 10 โครงการคือ โครงการยกระดับหน่วยบริการปฐมภูมิ เพื่อยกระดับและขยายบริการทางการแพทย์ ขยายศักยภาพการรักษาผู้ป่วยเฉพาะทางที่มีความซ้ำซ้อน และลดการส่งต่อผู้ป่วยลดความแออัด ลดระยะการรอคอยเข้ารับบริการด้านสาธารณสุขของประชาชน ทางเทศบาลนครนครราชสีมานะคะได้ตระหนักถึงความสำคัญในการดูแลสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ ให้สามารถเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขได้อย่างรวดเร็วทั่วถึง เท่าเทียมครอบคลุม อีกทั้งเพื่อเป็นการขยายศักยภาพ การบริการทางการแพทย์ตามพระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงได้จัดกิจกรรมรณรงค์ตรวจคัดกรองโรคนะคะเพื่อค้นหาผู้ติดเชื้อ ให้สามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการรักษาได้อย่างรวดเร็ว ลดโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อน ลดการเสียชีวิตตามยุทธศาสตร์เลือดสะอาดปอดดีตับมีสุขภาพของจังหวัดนครราชสีมา สอดคล้องกับนโยบายและยุทธศาสตร์แห่งชาติ ว่าด้วยการยุติปัญหาเอดส์วัณโรคและการกำจัดโรคไวรัสตับอักเสบ บีและซี ภายในปี 2573 ซึ่งเป้าหมายในการยุติปัญหาเอดส์ก็คือไม่ติดไม่ตายไม่ตีตรา 3 ประการดังนี้ค่ะ 1. ลดการติดเชื้อ HIV รายใหม่ให้เหลือปีละไม่เกิน 1,000 ราย 2. ลดการเสียชีวิตในผู้ป่วยเอดส์เหลือปีละไม่เกิน 4,000 ราย และ 3 ค่ะ ลดการเลือกปฏิบัติอันเกี่ยวเนื่องจาก HIV และเพศสภาวะไม่เกิน10%กอบกับองค์การอนามัยโลกนะคะมีเป้าหมาย ยุติวัณโรคเพราะว่าเป็นโรคที่สามารถป้องกันและรักษาได้ โดยค้นหาให้พบจบด้วยหาย ซึ่งเป็นภัยคุกคามสำคัญต่อสุขภาพและชีวิตของประชาชนชาวไทยค่ะ